เอาแล้ว คนไทยมากกว่าล้าน อาจโดนตัดสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ของครม.เศรษฐา 1 ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก เนื่องจากอัดฉีดเม็ดเงินครั้งมโหฬารเป็นจำนวนเงินกว่า 5.6 แสนล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับฐานรากฝอย กระจายทุกพื้นที่หลังจากที่สภาพสังคมเศรษฐกิจไทยซบเซายาวนานกว่า 9 ปี ซึ่งเตรียมแจกประชาชนในช่วงต้นไตรมาสแรกของปี 2567 อย่างไรก็ตามก็มีกระแสเรียกร้องจากประชาชนในเรื่องรัศมีการใช้งานเพียง 4 กิโลเมตร นับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เนื่องจากบางพื้นที่เป็นถิ่นชนบท หลายแห่งไม่มีร้านค้ารองรับเพียงพอกับระยะทางดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้กล่าวเอาไว้ว่า กรณีที่คนอยากให้ยกเลิกการใช้รัศมีระยะ 4 กิโลเมตร ยังไม่มีความคิดนี้ แต่รัฐบาลจะนำบางพื้นที่ไปปรับตามความเหมาะสม อยากให้ประชาชนกลับถิ่นฐานไปใช้ตามบัตรประชาชน ทั้งนี้ทางด้านกระทรวงการคลังก็มีแผนเล็งจะปรับเงื่อนไขดังกล่าว โดยจะให้ใช้ภายในอำเภอนั้นๆแทน แต่ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดและนี่เองคือปัญหาใหญ่ต่อประชากรแฝง เพราะด้วยระยะเวลาการใช้เพียงแค่ 6 เดือน บวกกับความไกลบ้าน มันจึงเป็นความยากลำบากแก่การใช้งาน ส่งผลให้พวกเขาเหล่านี้จะถูกตัดสิทธิ์อดรับเงิน 10,000 บาท เพราะบางคนไม่สามารถกลับภูมิลำเนาได้ตามใจนึก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าประชากรแฝงคืออะไร เราจะมาอธิบายให้ฟัง โดยคำว่าประชากรแฝง อ้างอิงจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ หมายถึงประชากรที่เข้ามาอยู่อาศัย มาเรียนมาทำงานในจังหวัดนั้นๆ โดยไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้าน ประกอบด้วย 2 ลักษณะก็คือ ประชากรแฝงกลางวัน หมายถึงผู้ที่เดินทางมาทำงาน หรือเรียนหนังสือในจังหวัดที่ตนเองไม่ได้พักอยู่อาศัย โดยอาจจะเดินทางมาเช้าไปเย็นกลับ หรือพักค้างคืนในจังหวัดนั้นๆประชากรแฝงกลางคืน หมายถึงผู้ที่อาศัยอยู่ประจำในจังหวัดหนึ่ง โดยไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่อาศัยอยู่นั้น แต่อาจจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจังหวัดอื่น ในต่างประเทศ หรือไม่มีชื่อที่ใดเลย ซึ่งประชากรแฝงมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อเศรษฐกิจและสังคมของไทย โดยประชากรแฝงกลางวันมีส่วนช่วยเพิ่มกำลังแรงงานในจังหวัดที่เข้ามาทำงาน หรือเรียนหนังสือ ในขณะที่ประชากรแฝงกลางคืน มีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นๆ ส่งผลให้จังหวัดมีกำลังซื้อและรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยกระจายความเจริญสู่พื้นที่ต่างๆของประเทศ เฉพาะในกรุงเทพ เมืองหลวงของประเทศไทย มีประชากรแฝงสูงถึง 2.7 ล้านคน จากการลงข้อมูลสำรวจพบว่าประชากรแฝงส่วนใหญ่ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดข้ามมาหลายร้อยกิโลเมตร ไม่ใช่ลักษณะของการข้ามรอยต่อจังหวัด ส่วนใหญ่ทำอาชีพรับจ้างรายวัน หรือแรงงานระดับปฏิบัติการ ติดเงื่อนไขเรื่องเวลาของการลางาน หรือไม่สามารถหยุดงานได้ ดังนั้นเมื่อมองดูเงื่อนไขนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้ว จึงเป็นไปได้ยากที่จะกลับไปใช้สิทธิ์ แม้ว่าจะมีวันหยุดยาวช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์ก็ตาม เงื่อนไขเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ทำให้ประชากรแฝงเสี่ยงโดนตัดสิทธิ์ก็คือ ใช้งานภายใน 6 เดือน หลังจากได้รับเงินซื้ออุปโภคบริโภคได้ สินค้าอบายมุขซื้อไม่ได้ ซื้อของออนไลน์ไม่ได้ ใช้หนี้พนันไม่ได้ สินค้าข้างบนต้องใช้จ่ายกับร้านค้าชุมชนใกล้บ้าน 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถโอนเงินให้แก่กัน ถ้าไม่มีมือถือให้ใช้จ่ายผ่านทางเลขบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาข้างต้น จะเป็นตัวบีบให้ประชากรแฝงหลายคนติดปัญหา ไม่สามารถกลับภูมิลำเนาไปใช้จ่ายได้ทันตามกรอบเวลาได้